นะครับสวัสดีครับทุกคนครับ ก็เป็นเครื่อง Honda GP160 ครับเป็นเครื่องสูบน้ำ ตัวนี้น่าจะเป็นขนาด2นิ้วครับ ก็เครื่องก็ไม่เอี่ยมครับแต่ว่าเก็บไว้ โดยที่ไม่ได้ใช้งานน่าจะ เป็นปีครับ พอมา ก็เครื่องไม่ติดครับ เบื้องต้นถอดหัวเทียนครับ เนี่ยครับทั้งเจ้าของและก็ผมมาดึงสตาร์ทอีกก็หัวเทียนก็ยังแห้ง ก็แสดงว่าน้ำมันไม่ไปครับ ปัญหาก็คงจะอยู่ที่คาบูครับ ก็บางทีถ้า ทิ้ง น้ำมัน อยู่ในคาบูครับนานๆนะครับเป็น หลายๆเดือนครับเป็นปีครับ บางทีก็มีการตกตะกอนครับเนี่ยครับสังเกตเขาได้ครับจากกลิ่นครับ น้ำมันเบนซินถ้าทิ้งไว้นานๆก็จะมีกลิ่น อีกแบบนึงครับ เนี่ยครับเหมือนกับเป็นตะกอนน้ำมันนะครับ เนี่ยครับ ติด ตัวถ้วยครอบแบบนี้ครับ ผมว่า ไอ้ที่นมหนูครับไม่น่าเหลือครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ลมเป่าดูครับโดยที่ไม่ถอดออกมาครับ บางเครื่องก็ใช้ได้ผลนะครับ คือ ถอดที่ถ้วยคาบูครับ อันนี้ครับก็เข็มก็แสดงว่าเข็มยังปกติครับ บางเครื่องเข็มถึงขั้นติดครับ แม้แต่เราถอดน้ำมัน ลงครับก็ ไอ้ลูกลอยก็ไม่สามารถที่จะดึงเข็มลงมาได้ครับเข็มติดก็มีครับ นะครับเดี๋ยวผมจะลองเป่าดูครับ บางทีก็ใช้ได้ผลนะครับบางเครื่องครับที่ ไอ้ นมหนูตันไม่มากนะครับ ถ้าทำแบบนี้ก็ได้ผลครับแต่ว่าเครื่องนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวมาลองดูก่อนครับ แต่ดูจาก ไอ้ตัวตะกอนที่ ฝาครอบครับ ผมคิดว่า ไม่น่าจะได้ผลครับ เดี๋ยวลองดูก่อนครับเดี๋ยวปิด แล้วก็เปิดน้ำมันลงครับแล้วก็สตาร์ทดูครับ นี่ครับเปิดโช้คดึงมาทางนี้ครับ ก็ไม่ติดครับ ก็คงต้องถอดแล้วครับ เดี๋ยวเรามาถอดดูกันครับว่า ทั้งไอ้เข็มครับแล้วก็ ไอ้ตัว นมหนูครับแล้วก็ไอ้ตัวเสื้อเข็มครับ ไอ้เสื้อเข็มเร่งครับ จะเป็นยังไงครับ ปลดไอ้สปริงครับ แล้วก็ ปลด แขนครับแขนกาวนาครับ แต่ปัญหาก็คือ ติดโครงครับ ผมก็ใช้วิธีการ ถอดครับถอดตัวนี้ครับน็อตตัวนี้ครับน็อตหลัก ตัวหนึ่งครับแล้วก็ ทำแบบนี้ก็ออกมาได้ครับ นี่ครับ ก็หลักยึดคาบูครับ ก็น้ำมันค้างอยู่ในคาบูหลายๆเดือนครับเป็นปีครับก็จะ สร้างปัญหาหลายอย่างเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาถอดดูกันครับว่า นมหนูจะเป็นยังไงครับ ก็ยังดีครับที่ถอดง่ายครับผม เจอบางเครื่องครับถอดค่อนข้างยากเลยครับถ้าติด ถ้าเป็นตะกอนแบบนี้ครับ ถ้า แน่นถอดยากเรื่องใหญ่เรื่องยาวเลยนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับตันชนิดที่ว่าไม่มีรูครับแม้แต่ลมเป่าก็ไม่เข้าครับ ก็ถ้าใครทิ้งเครื่องเบนซินนะครับพวกเครื่องสูบน้ำครับไว้นานๆครับ ถ้าถอดดูสตาร์ทยังไงครับ สตาร์ทหลายๆทีก็ไม่ติดครับแล้วก็ถอดหัวเทียนก็ยังแห้งครับ ก็ปัญหาก็อยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้เขียวๆเนี่ยครับที่ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรกันครับอาจจะเป็นสนิม ทองเหลืองอะครับ นี่ครับ ถ้าติด เป็นเยอะๆติดแน่นๆนะครับถอดยากเลยนะครับสำหรับหนูๆตัวนี้ครับ นี่ตัวเสื้อ เข็มเร่งอะครับ ก็น่าจะตันเหมือนกันครับ นี่ครับรูครับ ก็ไม่เหลือครับรูเล็กๆพวกนี้ครับ นี่ครับก็ ใช้น้ำมันเบนซินล้างครับแล้วก็ใช้ลมเป่าครับ ก็วิธีการป้องกันครับก็คือ ถ้าเราจะทิ้งเครื่องไว้นานๆครับก็เอาน้ำมันออกจากคาบูให้หมดครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูครับก็ทำกันแบบง่ายๆครับโดยที่ ไม่ได้ต้องใช้อะไรมากมายครับแค่ ถอดน็อตก้นคาบูครับแล้วก็ปิดก๊อกน้ำมันถอดน็อตก้นคาบูครับเอาน้ำมันคาบูออกจากคาบูออกให้หมดครับ ก็สามารถที่จะป้องกันได้ครับ นี่ครับก็ใช้ น้ำมันล้างครับแล้วก็เบนซินเป่าใช้ลมเป่าครับ น้ำมันเบนซินล้างครับแล้วก็ใช้ลมเป่า นะครับก็ ใส่ ไอตัวเสื้อเข็มเร่งไปก่อนนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับถ้าว่าแน่นขึ้นมานะครับแล้วก็ ร่องของไขควงแบนรูดก็เป็นเรื่องครับ เครื่องก็ยังใหม่ครับปัญหาอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีครับน่าจะอยู่ตรงนี้ครับ ซื้อเครื่องใหม่มาครับแล้วก็ไม่ได้ใช้งานนานครับ สภาพแบบนี้ก็น่าจะเกินปีครับ ก็ใส่สายน้ำมันก่อนครับ ครับใส่แขนกาวนาครับใส่สายน้ำมันครับและหลังจากนั้นก็ ใส่สปริงครับ ก็ใส่ขาซกโชคครับ ก็เป็น ตัวฐานของ ไส้กรองอากาศครับ